นี่นะ
ไอ้ถุงท้องแน่นั่นเนี่ย
นะนี่นะ
ลำลายนะ
เผ็ดเนาะ ฮะ โหนี่ ยังไม่ละลายติดคอ
มันจะกิน
กินไม่ทัน จะเก็บ มะนาวจากสวนพะเยาไปฝากเพื่อนบ้าน ที่เชียงใหม่ สุกเต็มต้นเลย นี่ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ลุงเริญป้านึก family ครับอยู่บ้านสวนพะเยาเหมือนเดิมครับ เมนูเด็ดครับ สำหรับลุงเริญกับป้านึกครับสองคน วันนี้จะซอยจุ ป้านึกจะ
ป้าลาบ
ลาบ คอยติดตามนะครับ วันนี้จะกินลาบแล้วก็ซอยจุ สู่พี่สู่น้องให้เบิ่งครับ คอยติดตามนะครับ ฉลองมีดใหม่ป้านึกเนาะ ก็ซอยจุครึ่งหนึ่ง ทำก้อย ลาบก้อยเนาะป้านึกเนาะ
ลาบก้อย
เพราะว่าป้านึกไม่ค่อยชอบซอยจุแต่ลุงเริญชอบ
<laughs> เป็นชิ้น
ก็ ของมักครับ ของมักแต่ก็ บ่ได้ใครได้กินดูครับ
เหมือนกินเห็ดเตือ
นานๆกินเทื่อหนึ่ง เห็นผักป้านึกมันเยอะ น้ำลายไหล นี่น้ำดีขมๆ เดี๋ยวลุงเริญจะปรุงแจ่ว ให้ป้านึกทำเรียบร้อยก่อน แจ่วนี่ต้องสูตรลุงเริญ
สูตรไผกับสูตรมัน
ใส่เพี้ยหัวดีเข้าไป
บ่ใส่เลือด
อ๋อ
สูตรอีสานน่ะ
สูตรอีสานก้อยก้อยไม่ใส่เลือดเรียกว่าก้อยถ้าอีสานนะ ก้อยแต่ว่าเอาชิ้น ละเอียดนิดนึง
อันนี้เพื่อหัวดี จะเอามาต้มเห็ดก่อนเจ้า
โดนแดดนิดหน่อยก็โอเคอุ่นขึ้นหน้าหนาว โอ้เยอะอยู่นั่นน่ะ
เยอะจ้ะ
สองแถว ครับลุงเริญจะปรุงแจ่วครับ แจ่วนี่ก็ จะมีต้นหอม ผักชีชีใบเลื่อยครับ นี่ หั่นไว้เรียบร้อย ครับ นี่น้ำเพียต้มสุกเราจะไปปรุงแจ่วนะครับ แจ่วสูตรลุงเริญครับ ถ้วยเล็กๆพอ นี่เดี๋ยวเราก็ไปปรุงกันเลยครับ สูตรลุงเริญครับ ใส่ผงนัวลงไป เอาใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว รสดี น้ำปลาครับ พริกป่น น้ำลายไหลน้ำลายไหล เผ็ดนิดนึง ข้าวคั่วนี่จะทีหลังเด้อ ข้าวคั่วลงไป เพิ่ม ความเข้มข้น ไผ่ใบหอม ใส่ลงไป สูตรลุงเริญนี่น่าจะเหมาะไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วเดี๋ยวดูชิมดูก่อน ครับ นัวแล้วนัวแล้ว ขาดขมนิดหน่อย ลุงเริญต้องเติม พร้อม อาหารลุงเริญพร้อม
อันนี้ เนื้อลาบของแม่นึก หั่นก่อน หอมผักชีก่อน หอมป้อมต้นกระเทียมหอมยาว อ้าว เริ่มปรุง ผงนัว ข้าวคั่ว พริกนี่ยังบ่กล้าใส่นัก
เผ็ด
หอมแดงสด ต้นหอมกระเทียม หอมป้อมหอมยาว
สูตรป้านึกนี่จะใส่เกลือหรือใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา ใส่ขมๆไปหน่อย
น้ำลายไหลแล้วเห็นป้านึก
ถ้าใส่เลือดลงไปนี่จะเป็นก้อยใช่ไหม
ก้อยไม่ใส่เลือดอีสานก็นี่เขาเรียกว่าก้อยไม่ใส่เลือด ถ้าคนชอบก็ใส่เลือดได้ แต่ลุงเริญก็ชอบแบบแห้งๆตามด้วยเครื่องใน หมดเลย
ใส่ขมๆ
เทน้ำใส่ไปเครื่องในนี่เราต้มสุกครับ
เดี๋ยวเอาน้ำหน่อยนึง
โอเค
น้ำขมหน่อย เดี๋ยวจะเสียรสชาติ
เพิ่มความขม โอเค ได้ที่แล้ว อาหารสิงโตครับพี่น้องเมื่อนี้ ก็ ของกินอยู่กับผู้มักครับ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบครับ บ่กินดิบก็เอาไปขัวได้ ข้าวสวยฮ้อนๆชิมชิมชิม ลาบก้อยซอยจุ ชิมซอยจุปะนึกเอ้ยก้อยปะนึกก่อนครับ แซ่บครับ ครับมากินข้าวด้วยกันครับเรียบร้อยแล้วครับ ผักก็ ผักกาดขาว ชีใบเรื่อย ผักชีช้างครับ ใบมิ้นครับเพิ่มความหอม นี่ผักกระโดนครับ ผักกระโดนในสวนหน้าแล้งเขาจะแตกยอดงาม มะเขือ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวออกลูกพอได้กินครับ กระเทียมสด นี่ก็หอมยาวอ๋อนี่กระเทียมครับกระเทียมปลูกไว้กินเอง งานมื้อเช้า ซอยจุครับ ซอยจุแล้วก็ก้อย ว่าใส่เลือดครับ เมนูโปรดลุงเลินกับป้านึกครับ เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีรอบสองครับมา กินข้าวน้ำกันครับเรียบร้อย
มาเพื่อนเพื่อน FC มากิน
มา
ลาบเนื้อแหมโมวันนี้
โอ้ดูข้าวครับ เมืองเขาครับ
บ้านว่าลาบจีน
ฮ้อนฮ้อน ข้าวฮ้อนฮ้อนเอา
เอา
ซอยจุปลานึกก่อน ไปลาบปลานึกก่อนอันดับแรก ก้อยครับ
นี่พักหน่อย กระโดน
ผักกระโดน เอาพันธุ์มาจากร้อยเอ็ดครับมาปลูก แค่ดีขนาด
อันนี้น้ำเพี้ยขม
กินกับลาบกับก้อยปลา เขือ
ขม มากินเลย
เอา
อือหือ
ลุงเริญ ชูชิ ชูชิซอยจุครับ
อันนี้ผักกาดขาวมันนึกความ เลยละ กินได้แต่สบายเลย ถ้าซื้อกินน่ะบ่กล้ากิน
ผักครับ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบครับ มาบ้านสวนยามใดกินข้าวแซ่บ แซ่บครับพี่น้อง
ข้าวฮ้อน
ใบมิ้นครับ หอมหอม กระเทียม
หอมแดง
เนี่ย ส้มตำ ใส่ ต้นกระเทียมจะหอมอร่อย สูตรหลวงพระบางครับ ก็ คือกันกับทางร้อยเอ็ดคือกันครับร้อยเอ็ด ตำส้มตำบาง ที่เพิ่นก็ใส่ ต้น กระเทียมนำ
เขาฮ้องว่าตำป่า ไม่ใช่ละ ใส่ข้าวโพดใส่ทุกอย่าง
ป้าเพนเวลาแกตำ สมัยก่อนแกตำให้กินก็ใส่ตลอด
ตำป่าตำป่า
ตากล้องไปไหนนี่
ตากล้องไปบน
เปิดทิ้งไว้ได้เลยเหรอ
บอกแล้ว ผักป้อมเป็นแบบไหน
อืม อืม
กินวิตามินซี
อ๋อ แซ่บครับแซ่บ ที่สร้าง หนอดงามขนาด
ผักจีอย่างก็
ที่สาม
อันนี้เขาว่า กินสดๆน่ะ ลดความดันนี่น่ะ มาแล้วก่อน
มาแล้วพี่หวานมาแล้ว พี่หวานหิวข้าวเหรอ อ้าว อยู่ดีก็มา
<laughs> ป่ามดลูก ป่ามด ไม่ได้ไปกาด มาแล้วก่อนแม่จะไปกาดไปซื้อ อาหาร
ผักกระโดน กระเทียม
มากินจะกะ
เอาคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและก็เป็นกำลังใจให้ลุงเริญครับป้านึก family ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า